ผมนพพล เหลืองทองนาราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก พรรคเพื่อไทยคนพรหมพิรามครับท่านครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วมนะครับในการในรายงานพิจารณาศึกษานะครับเรื่องของสภาพปัญหาและก็แนวทางแก้ไขปัญหากฎหมายในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับของ คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมเองเนี่ยนะครับ มีผมขออนุญาตที่จะเริ่มต้นด้วย คำว่าเมืองหลักและเมืองรองนะครับ สองคำนี้เนี่ยนะครับเป็นคำที่มันเหมือนการแบ่งแยก จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเมืองรองเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยนะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับตามแผนพัฒนา การท่องเที่ยวแห่งชาติเนี่ยนะครับฉบับที่สิบสองนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มันถึงได้เกิดคำว่าเมืองรองขึ้นมา แต่หลังจากใช้คำว่าเมืองรองเนี่ยนะครับ เพียงแค่ปีสองปีเท่านั้นนะครับก็มีการสำรวจซึ่งตั้งแต่นั้นเนี่ยนะครับก็มีการสำรวจแล้วก็มีผลวิจัยออกมาว่าในส่วนของความรู้สึกของประชาชนเนี่ยนะครับที่ได้ ตัวเองเนี่ยได้อยู่ในจังหวัดเมืองรองเนี่ยซึ่งมีจำนวนทั้งหมดห้าสิบห้าจังหวัดเนี่ยไม่เคยที่จะพอใจกับคำคำนี้เลยแล้วผมก็ดีใจนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยที่ทางท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับตอนที่ท่านได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเอง ก็บอกว่าท่านก็ไม่รู้สึกไม่ดีกับไอ้คำว่าเมืองรองจนกระทั่ง ได้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงหรือยังผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเศรษฐาเนี่ยได้เอาใจใส่นะครับแล้วก็ไม่อยากให้มีการกระทบต่อความรู้สึกนะครับในเรื่องของคำว่าเมืองรองจริงๆแล้วคำว่าเมืองรองเนี่ยใช้เกณฑ์อะไรแล้วครับใช้เกณฑ์แต่เฉพาะในส่วนของ คนที่มาท่องเที่ยวมาเยือนในถิ่นในจังหวัดนั้นนะครับทั้งคนไทยต่างประเทศเนี่ยต้องสี่เอ่อต้องถ้าไม่ถึงสี่ล้านเนี่ยนะครับนั่นก็คือเป็นเมืองรองนะครับ แต่ว่าการคิดอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ถูก ยกตัวอย่างนะครับอย่างจังหวัดกระบี่ จังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับมีคนเข้าไปท่องเที่ยวเนี่ยอย่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยจำนวน สามจุดแปด ล้านคนนะครับ สร้างรายได้ได้ตั้ง ห้าหมื่น กว่า ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับแต่ ถ้าดูตามเกณฑ์นี้เขาก็ต้องอยู่ในเมืองรองเช่นเดียวกับพังงาทั้งๆที่ถ้าไปดูในเรื่องของตัวเลขเนี่ยนะครับถือว่าสองจังหวัดนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยเป็น จังหวัดที่ไม่ใช่เมืองรองเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในข้อในส่วนนี้นะครับผมเองก็อยากฝากท่านกรรมาธิการด้วยนะครับแต่ผมเองก็ไม่ทราบผลของการที่ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเคยเคยสั่งให้ดำเนินการนะครับให้ลบล้างให้ลบคำว่าเมืองรองออกไม่ไม่ไม่ทราบไปถึงไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงต่อมานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะขอ นำเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของกระทรวงเช่นเดียวกับท่านอดิศรเพียงเกษนะครับผมเองก็มีความรู้สึกที่อยากจะให้มีการแยกกระทรวงนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับนั่นก็คือว่ากระทรวงท่องเที่ยวนะครับกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะถ้าถามกันถึงเนื้อในเนี่ยนะครับว่ากันตามตรงเนี่ยนะครับถ้าบางคนอาจจะแย้งว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมีแล้วเรื่องศาสนาล่ะจริงๆแล้วถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยศาสนาเนี่ยอย่างผู้ ใครเป็นคนดูสำนักพุทธเป็นคนดูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ ในส่วนของกรมการศาสนาเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับต้องการที่อยากจะให้ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับซึ่ง ประเทศไทยเนี่ยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างปีหกหกก็มีถึง สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราได้มีการแยกกระทรวงออกมาเป็นกระทรวงท่องเที่ยวและวัฒนธรรมเลยเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่า กระทรวงนี้จะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยได้อีกมากนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ผมอยากจะขอฝากไว้เนี่ยในเรื่องของภาษีทั้งๆที่ ผู้แทนหลายคนในสภาเนี่ยก็ได้พูด ไปแล้วหลายๆท่านนะครับในเรื่องที่อยากให้มีการแก้ไขในเรื่องของภาษีที่มันเป็นอุปสรรคนะครับผมขอ เอาสิ่งละอันพันละน้อยแล้วกันนะครับในส่วนของภาษีป้าย ท่านครับภาษีป้ายเนี่ย คือทุกวันนี้ในการจัดเก็บภาษีป้ายเนี่ย ก็แบ่งออกเป็นสามประเภท มีภาษาไทยล้วนประเภทหนึ่งละนะครับ ภาษาไทยปนกับภาษาต่างประเทศ ประเภทหนึ่งละแล้วก็มีภาษาต่างประเทศนะครับ ซึ่งอัตราการเก็บมันแพงและที่นี่ผู้ประกอบการเนี่ยผมเคยไปสอบถามนะครับผู้ประกอบการที่อยู่ในส่วนของจังหวัดท่องเที่ยวนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็บ่นนะครับว่าในเรื่องนี้เป็นอุปสรรคสำหรับเขาจริงอยู่อาจจะเป็นเม็ดเงินไม่มากในแต่ละปีนะครับถ้ากิจการใหญ่ๆก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับแต่กิจการเล็กๆที่เขาต้องมาเสียค่าภาษีป้ายเนี่ยนะครับซึ่ง เอ่อเขาอยู่ในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเขาเองเนี่ยจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสียภาษีเนี่ยมันต่างกันมากนะครับถ้าเป็นภาษาไทยล้วนเนี่ย อัตราไม่กี่บาทเองนะครับถ้าเคลื่อนย้ายไม่ได้ก็เพียงแค่ห้าบาทต่อห้าร้อยตารางเซนติเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของภาษาต่างประเทศเนี่ยมันกลายเป็นถึงห้าสิบสองบาทนะครับต่อห้าร้อยตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอุปสรรคนะครับสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเราควรจะ ทำให้รายเล็กรายน้อยทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาได้มี โอกาสนะครับที่จะนำค่าลดค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะมาปรับปรุงดูแลนะครับในธุรกิจของตัวเองให้เจริญก้าวหน้ามากขึ้นเพราะมีต้นเพราะมีเงินทุนที่มากขึ้นครับกราบขอบพระคุณครับ